สวัสดีครับทุกๆคนเย็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อีก เจ็ดแปด วันก็จะสิ้นปีแล้วโควิดก็มา วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการหมักดินด้วยล้อยางครับ ยางรถยนต์หลังจากที่เรานำยางล้อยางรถยนต์ไป ตัดแล้วก็พลิกปลิ้นแล้วเราก็เอามาหมักดิน วันนี้จะแนะนำเรื่องหมักดินนะครับ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือก็จะมีจอบ มีส้อมพลั่ว นี่ส้อมพลั่วจอบมีคาด วิธีก็คือใช้จอบถากหญ้านะครับ ถากหญ้า กับดิน พอถากได้แล้วเราก็รวบรวม มาใส่ ในล้อยางง่ายๆครับอันนี้หมักดินศูนย์บาท ผมจะหมักไว้ในหน้าแล้งเพื่อจะเอามาใส่ต้นทุเรียนมุงสังคิงต้นนี้ ซึ่งมันไม่ค่อยจะงามเพราะไม่ได้ดูแลทิ้งมันมาเป็น ครึ่งปีค่อนปีแล้วเพราะว่าไปดูแลพ่อ ซึ่งแก่ชราภาพท่านก็มรณะ ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็กลับมาเล่นใหม่ เอาหญ้าเอาดินใส่ ใส่หญ้าแล้วก็จะมี ตัวประกอบช่วยในการหมักดินอีกก็คือ ตัวถ่านครับ เป็นถ่านบำรุงดินหรือถ่านไบโอชา เราก็ ทำการเผา แล้วก็ป่นนะครับ ให้ได้มา ในลักษณะที่ว่ามัน เป็นก้อนเล็กก้อนน้อยก็ได้นะครับลักษณะอย่างนี้ นะครับถ่านไบโอชานะครับ เอามาทำไมครับมาโรย โรยสลับไปเรื่อยๆ แล้วก็มีทราย ทรายนี้ในหน้าฝนจะมีน้ำไหลลงมาจากภูเขา เราก็ทำหลุมดักดิน หรือบ่อดักดิน เอาทรายโรย ใส่ทรายเนี่ยมันจะมีธาตุซิลิก้า แล้วก็มีธาตุตัวอื่นอีกนะครับ จากนั้นเราก็ใช้น้ำจาวปลวก ที่แช่กับข้าวหรือขยะเปียก เอามาราดให้ความชื้นเขาไป นะครับ ทำสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเต็ม วงล้อยาง นะครับผมก็จะทำให้ท่านดูละคันนี้ นะ ง่ายๆครับแค่ถากหญ้าได้แล้วก็ได้ปุ๋ยแล้ว ถ้าไม่มี ถ่านไม่มี ทรายที่เราไปดักดินมาจากบ่อดักดิน เราก็ เอาแค่หญ้า กับจาวปลวกกับดินนะครับแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ถ้ามีมันก็ดีฮะเพราะว่า ไอ้ดินที่มันมากับตะกอนทรายหรืออินทรีย์วัตถุไหลจากภูเขานี่มันจะดี ครับอันนี้เป็น ลักษณะดินตะกอน ที่น้ำพัดพามาทับถมในร่องดิน มันจะลอกมาง่ายครับพอหน้าฝนก็ดักไว้อีกเราจะได้ดินทั้งปีนะครับ ไม่ต้องไปหาดินที่อื่นเลย นะ ส่วนถ่าน ถ่านนี่ก็เราก็ เอาเศษไม้เผาแล้วก็ทุบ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  นะครับทุบทุบทุบเก็บไว้ไว้ใช้งาน ถ่านนี่จะเป็นประจุลบ ส่วนดินกับหญ้านั้นจะเป็น ประจุบวก คือเรื่องของค่า พี เอช เป็นเรื่องสำคัญครับ พี เอช มาจากคำเต็มว่า potential of hydrogen ion ก็คือเป็นประจุบวกของประจุไฟฟ้าบวกของไฮโดรเจน นะครับ อ่าเราก็ทำสลับไป นะใส่ดินใส่ถ่านใส่ น้ำย่อย เราทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ได้ง่ายมากไม่ต้องไปหาซื้อปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยที่ไหนเลย อ่าพวกดินพวกใบไม้พวกนี้มันก็จะผุ ดินนี่จะเป็นประจุบวกเพราะว่าดินนี่ก็คือส่วนประกอบของ ธาตุ ดินดีประกอบไปด้วยโครงสร้างดินดีประกอบไปด้วยหนึ่ง สารอนินทรีย์ หรือดินหินแร่ ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือลักษณะ ดินหินแร่ซึ่งมันเกิดจากการถากดิน แล้วก็จะได้หน้าดิน นะครับอันนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดินหินแร่มีทั้งเหล็กนิกเกิลแมงกานีสสังกะสีมันอยู่ในนี่แหละ ที่เราถากดิน นะครับ ตัวที่สองก็คือความชื้นหรือน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามก็คืออากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่ก็ <coughs> จะเป็นอินทรีย์วัตถุ ซึ่งในที่นี้เราจะเอาอินทรีย์วัตถุชนิดที่ถาวร ก็คือพวกถ่าน นะครับพวกถ่าน นะเราเรียกว่าเป็นคาร์บอนเสถียร นะ เอามาส่วนหนึ่งไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกถ่านนี่นะถ่านนี่นะครับไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ จะเป็นประจุลบเพราะถ่านนี่เป็นประจุลบนะครับเป็นมีฤทธิ์เป็นด่าง ส่วนใบไม้ใบหญ้าเมื่อโดนน้ำกรดก็จะเป็นประจุลบ ส่วนทราย ทรายหรือดินตะกอน ที่น้ำพัดพามานี่มันจะทำให้ดินมันโปร่งมันร่วนเพราะว่ามันมีอนุภาคของหิน นะครับของหินอยู่ด้วย น้ำย่อยเราใช้น้ำขยะเปียกหรือน้ำ ข้าวที่เราแช่กับเจ้าปวก นะครับมาใส่อย่างนี้ เราก็ใส่ให้มันเปียกไปเลยนะครับแล้วก็จะคลุมด้วย สุดท้ายตอนจบก็คลุมด้วย ผ้า พลาสติกสีดำ หรือไม่ก็ เอาดินนี่แหละครับทับไปเลยนะหนานะครับตอนจบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ จัดการหญ้าที่ถากแทนที่จะขนไปทิ้ง หรือเป็นภาระเทศบาล เราก็ใช้วิธีการอย่างที่นำเรียน นะครับพี่น้อง ง่ายๆครับชีวิตแบบพอเพียง ตอนนี้โควิดมันมาเราก็อยู่บ้านหากิจกรรมทำไป จะได้ไม่เหงา นะไม่เศร้าไม่เซ็ง มีพืชผักนี่เดี๋ยวพอได้ดินแล้วผมก็จะไปวางรอบๆต้นทุเรียนมูลซังคิงซึ่ง มันเหลืองๆอยู่เนี่ยนะมันไม่ได้ปุ๋ยมาเป็นครึ่งค่อนปีแล้ว ปลูกทิ้งไว้ก็ไม่ได้ดูแล กลับไปโคราช ไปดูแลพ่อทำหน้าที่ลูก จนพ่อเสียชีวิตแล้วก็เลยกลับมาใหม่ เที่ยวนี้จะเอาให้เขียวเลย นะ เพราะไม่มีเรื่องกังวลอะไรแล้ว นะเราก็จะได้ ดินหมักนะครับเรียกว่าสูตรดินปุ๋ย ปุ๋ยหมักดินศูนย์บาท เป็นสูตรของอก Kamon Prommak หรือกมลคนโคราชนะครับ ให้ท่านติดตามได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก กมลคนโคราช หรือในกลุ่ม เฟซบุ๊กกลุ่ม ชื่อว่า กสิกรรมไร้สารพิษ ดินดำน้ำชุ่ม นะครับ กลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษ ดินดำน้ำชุ่ม ทำง่ายๆครับนี่เราก็จะได้ นะได้แล้วนะครับ ใส่ถ่านลงไป เพราะถ่านนี่จะเป็นตัวดูดซับจุลินทรีย์แล้วก็ปรับสภาพ ใส่ทราย ใส่ ดินที่เราดักเอาตอนน้ำฝนมา มันก็จะไม่ใช่ทรายทั้งหมดหรอกมันก็จะเป็นทั้งอินทรีย์วัตถุเป็น หินเม็ดสีต่างๆเพราะว่าเมื่อมันมีหินเม็ดต่างๆมันก็จะทำให้ มีธาตุอาหารหลากสี เพราะสีของ หินนั้นในแต่ละสีนั้นก็จะมีธาตุอาหารต่างๆกันไป เหล็กสังกะสีแมงกานีสนิกเกิลส่วนน้ำที่กำลังเทนี่ก็คือน้ำกรด เป็นน้ำกรดชีวภาพก็คือเราหมัก จุลินทรีย์ ผมเน้นที่เจ้าปลวกนะครับเพราะว่าทำตัวนี้มันง่ายไม่ต้องซื้อน้ำตาล ใส่แค่ ข้าวสารแช่น้ำแล้วก็เอาเชื้อเจ้าปลวกใส่ ตอนนี้มันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับเราแล้วนะครับ ตอนจบ ตอนจบก็เอาดินใส่เยอะๆดินที่เรา ถากหน้าดินนี่แหละ เพื่อมันเป็นน้ำหนักกดทับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาผ้าพลาสติก มาคลุม ตอนท้ายสุดนะครับ เราก็จะได้สูตรดินหมัก ที่ดีมากแล้วก็ไม่เห็นแต่ต้องซื้ออะไรมา ประกอบส่วนให้มากมายให้ยุ่งหมดเงิน นะ อ่าผมก็จะทำแบบนี้แหละ เหนียวทรายลง ทับอีกครั้งสุดท้าย มันจะได้ดินจะได้โปร่งๆนะครับพวกทรายมีพวกซิลิก้าและธาตุอาหารเยอะ อ่ารากพืชจะได้เดินได้ดีเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็จะไปวาง รอบๆต้นไม้ที่เรา กำลังจะขึ้นนี่แหละนี่ก็เป็นน้ำกรด ทำแบบนี้นะครับหญ้าตายหมด จากนั้นก็จะไปเอาผ้าพลาสติก <coughs> มาปิด แล้วก็เอาแก้มยาง มาทับแก้มยางที่เราตัด นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ไม่เห็นต้องเดือดร้อนอะไรมากมายนะชีวิต ประจำวัน ทีนี้ถ้าเรากลัวว่ามันเปียกไม่พอ เราก็ไปเอาน้ำกรดเดี๋ยวผมเดินออกนอกกล้องไปเอาน้ำกรดนะครับน้ำกรดชีวภาพ จาวปลวก ซึ่งหมักไว้ข้างๆนี่แหละ นะ นะ มันเปียกไม่พอแล้วก็เอาไปเพิ่ม นะครับมาเพิ่มได้ นะนี่ราดมันไปเลยให้เข้มๆเลยเพราะเราจะไม่ต้องมาเปิด กับกองอีก ไม่ต้องเลยนะครับ แค่นี้ก็จบแล้ว ราดให้มันชุ่มไปเลย นะทำทีเดียวจบ เก็บประมาณ ยี่สิบสามสิบ วัน เราก็จะใช้ได้นะครับ เราก็จะใช้ได้ นะเราก็จะใช้เลย นะครับตรงนี้ นะครับเราก็จะใช้ได้เลย นี่เราก็ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะเป็นอะไรที่ง่ายๆอันนี้เป็นน้ำกรด ชีวภาพ มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ขอนำเรียนพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สำนึกดีครับผม